เมื่อนี้ครับผมมาย่างไข่หำกับบักบกครับผมเนาะโอ้ยหมื่นบักงามเลยมองเดียวครับไม่มองเดียวครับผมของแปลกแหวกแนวครับผมบ่คือร้านอื่นครับผมนี่ลงไปครับเห็บย่างน้ำจิ้มขมจิ้มเปรี้ยวตามใจชอบเลยนะครับเนาะนี่บักบกครับผมแซ่บของมีหน่อยนะครับผมนั่นครับผมไปไปไปล้อมสุกครับผมมาครับบักบกไข่หำไปหานครับผมมากแบบใดจัดสั่งได้ครับผมเมนูโดนใจนะครับบักบกเวลายำไปดังกรุบกรุบกรุบกรอบกรอบนะครับเนาะนี่อันนี้ไข่หำนะครับเนาะนุ่มๆได้ครับผมไปครับลงจานนี่มาลูกพี่อยากกินของแปลกแหวกแนวเพื่อก็อยากมาชิมเนาะนี่ย่างพกดีกับย่างไข่หำอ่ามาเอาพี่ของแซ่บของแซ่บของแซ่บนี่ได้ยินว่าพี่จ้าที่มากินที่มากินอันนี้พี่จ้าได้ยินข่าวอันนี้ย่างไข่หำนี่พี่พี่โป้ร้านยางเออพี่โป้ร้านยางนะครับเนี่ยปั๊มแก๊สอยู่เกียงเกี่ยวเนี่ยเลยเลยจากบ้านน้องลานน้องซ้ายไปหน่อยนึงเนาะเนาะ
ครับแม่ครับแม่
เออ
ในปั๊มแอลพีจี
อ่าตัวนึง
มาเอาดุนตลอดละอาการ
ได้บ่
ออกภาษาไปออกภาษาไป
แม่นบ่ได้มาซื้อก็ให้แม่นบ่ได้มาซื้อไก่คนมาซื้อ
ยัง
เออให้ให้น้องมา
เอ อแม่แม่ของแท้ของแท้
อุดหนุนตลอดมือนี้จะไปซิมก็เลยพาเพื่อนมา
แม่นบ่อยากมาชิมเนาะ
อันนี้ก็
กลางนี่นี่
ยูทูบเบอร์นี่กัน
อันนี้อยู่ไกลใส่ถุงแล้วผู้นี้เพิ่นมากินนี่แม่นบ่เออ
ครับผมมาใช้บริการตลอดละเออมาให้น้องมาซื้อ
ออกมาครับผมโอเคโอเคครับไปครับไป
โอเคครับ ครับครับผมมันมาครับมันมา
ครับ